สวัสดีค่ะ เพิ่งจะดูดวงลูกค้าเสร็จคือ ช่วงนี้เนาะที่นัดอะกลับมารับดูดวง รับอ่านไพ่รับวิเคราะห์ตัวเลขนะคะแล้วก็หาวันออกบัตรประชาชนใหม่ให้กับลูกค้า ทีนี้มันเป็นช่วงที่สิ้นปีเนาะลูกค้าแต่ละคนเนี่ยที่นัดเจอเนี่ยก็อาการหนักๆทั้งนั้นเลยเนาะแล้วมันก็จะต้องข้ามปีบางคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันเดือนปีเกิดอะค่ะของเราอะศาสตร์ของนัดอะค่ะมันจะเป็นวันเกิดชนวันเกิดเนาะไม่ใช่แบบพอปีใหม่เสร็จปุ๊บตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนเลย สิ่งที่เป็นกังวล สิ่งที่เป็นปัญหา สิ่งที่เป็นอุปสรรค ใช่ว่าข้ามปีปุ๊บแล้วมันจะหายไปเลย มันก็ยังจะตามไปจนกว่าจะถึงวันเกิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ความที่นัดเองอะเนาะผ่านชีวิตมาเยอะ ผ่านปัญหาอุปสรรคมาเยอะ ทุกคนอาจจะมองว่า อ๋อ ทุกปัญหามันก็เลยดูเล็กเนาะสำหรับนัด แต่ของทุกคนน่ะมันใหญ่ สิ่งที่เจอนัดอาจจะเจอเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว จนทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดว่ามันใหญ่ แต่เขากำลังเจออยู่นะตอนนี้ เขาอะบอกว่ามันเทียบกันไม่ได้เลย ไม่จริงนะคะ ก็ตอนที่นัดเจอปัญหามันก็เท่ากันนั่นแหละ แต่การมองปัญหาให้ว่ามันเล็กหรือมันใหญ่อะค่ะ มันต้องใช้สตินะคะ สติในการรู้ตัว แล้วก็มอง นัดจะพูดถึงเรื่องจิตใต้สำนึกเยอะมากเนาะ ศาสตร์ของนัดก็จะมีเรื่องของจิตใต้สำนึก หนังสือก็จะเขียนถึงจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกอะค่ะ มันก็มาจากอารมณ์ความรู้สึกที่บอกให้เราอะ หรือเป็นตัวตัดสินอะ ให้เราอะมี action หรือมีการกระทำอะไรที่แบบตอบสนองเหตุการณ์เนาะ แต่ว่าความรู้สึกนั้นนะคะ มันมาจากประสบการณ์ มาจากความรู้ มาจากสิ่งที่เราเจอมาในอดีตนะคะ แล้วถ้าเราไม่มีความรู้ตัว เราอะให้อดีตหรือให้จิตใต้สำนึกอะค่ะ มันดำเนินไปตามวิถีของมัน เราก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถก้าวข้ามปัญหาไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนดวงไม่ได้นะคะ จากการที่นัทอะเจอปัญหาเนี้ยเยอะมากๆ ทำให้นัทตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจว่า Application ของนัทอะจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปนะคะ เดิมทีอะ Application อะมันจะแสดงเนื้อหาตามหนังสือเล่มปัจจุบันเนาะ สร้างอนาคตได้ด้วยตัวเลขอะเท่านั้น แต่ด้วยความที่นัทเห็นปัญหาเยอะมากจากคนว่าปีนี้เขาตกเลขนี้และจิตใต้สำนึกเป็นแบบนี้ นัทก็เลยคุยกับ Developer เนาะว่าเพิ่มในส่วนนี้ค่ะ เข้าไปใน Application อย่างน้อยเนี่ย ไม่ต้องมาถึงนัทเนาะ ดูจาก Application แล้วมันจะบอกว่าปีนี้คุณจะเจอเหตุการณ์อะไร คุณต้องระวังเรื่องอะไร จิตใต้สำนึกของคุณเป็นเลขอะไร จิตใต้สำนึกของคุณเป็นเลข6 เฮ้ย มันเป็นเรื่องเงินทอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้คุณคิดเรื่องเงินทองเนี้ย มาจากคุณขัดสนเงินทอง หรือมาจากคุณต้องการนำเงินทองตัวเนี้ยไปต่อยอด มันต่างกันนะคะ หรือว่าจิตใต้สำนึกปีนี้คุณเป็นเลข1 คุณต้องมาเป็นผู้นำเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปเป็น leader หรือคุณถูกบังคับให้เป็นเลข1ที่ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายด้วยตัวเลขพื้นฐานอื่นๆนะคะ นัทตัดสินใจเพิ่มข้อมูลตรงนี้ไปใน Application ถือว่าเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะคะ Merry Christmas ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ